มาอีกแล้วครับฝูงมาแล้วครับ เต็มยอเลย
ออกกับฟ้านี่ล่ะ
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับแล้วก็สวัสดีท่านที่เพิ่งเข้ามาชมช่องทำมาหากินถิ่นไทยครับ วันนี้มาลุ้นเซียนยอน้ำเอ่อท้ายเขื่อนป่าสักเหมือนเดิมครับ หมายนี้มาครั้งที่สามแล้วครับน้ำก็เริ่ม ไหลเข้าบ่อเรื่อยๆนะครับน้ำเพิ่มเรื่อยๆวันก่อนมาก็ได้กันเยอะอยู่วันนี้มา มาวันเว้นวันนะครับวันนี้ก็ วันที่สาม มาแล้วครับมาแล้วครับ ปลาฝูงเป็นปลานิลนะครับใช้ทำปลาแห้งนะครับปลานิลตากแห้ง ลงยอสามเซนนะครับ เอ็นยี่สิบ แปดศอก ปลาก็มีตั้งแต่สามเซนขึ้นไปนะครับยัน เจ็ดเซนแปดเซนก็มีแล้วแต่ จังหวะปลาจะเข้านะครับ ลงยอก็ไม่รู้ว่า ปลาจะมาตอนไหนนะครับวัดดวงอย่างเดียว มาเซียนเบียบเซียนจู้ยายลาตาจลัดนะครับ สี่เซียนยอ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ จะเป็นอย่างไรวันนี้ โดดแล้ว อืม ปลาตัวงามด้วยล่ะ ปลา ใส่สามเซนครึ่งอยู่ มาแล้วโอ้โหฝูงฝูงฝูง ฝูง แพ้เส้นเบียบอ่ะ
ถ้ามันบ่คือก็มายืนอยู่ระหว่างกลางมองเมีย บอกไปนี่ลัด ยืนอยู่เทินงานนั่นล่ะนี่ก็ได้
ปลานิลฝูงครับ นี่ก็มี เซียนยอ ที่เขามาก่อนนะครับทางหมู่บ้านกันโอ้ครับหลายเซียนยออยู่มือเนี่ย บริมามือเดียวหวานบริมาครับ เซียนยอมาจากทางหมู่บ้านกัน คนละหมู่บ้านนะครับ หลายอยู่ครับเพิ่นก็มารถสองคันละมาจากทางใดเนี่ย วัดดวงมันไปแล้วครับเลยหมานกันแล้วแต่ดวงไฟดวงมันนะครับยกยอวัดดวง วางยอรอปลาครับ
เป็นมาวาง
วางเทินยาละ
มาเพียมาเพีย ย่างมาเพียเลย
อืมจุดจัดจุดจัดเถอะ เข้าทุกรอบนะครับ อันนี้ก็ไซส์สามเซนครึ่งสี่เซนนะครับ แต่ลุงยอสามเซน
ตอนนั้นน้ำมาหลายตรงนี้
อืม อืม ใส่งานเลยป่ามือ จุดจัดจุดจัด สี่ตัว เส้นเบียบครับด่านพุ่น ถ่ายถ่ายจะรับอยู่ด้านนั้นครับ ไปจับเรื่อยๆอยู่ ไซส์ใหญ่ๆก็นานๆเจอทีนะครับแล้วแต่จังหวะ ปลา อืมตัวใหญ่ตัวใหญ่ ซ้ำนี่ก็ไข่แล้วเดิน ใส่นะ ใส่ห้าเซนหกเซน อืม ใส่งามอยู่เนี่ยซ้ำนะ อืม ใส่สวยๆ เก็บสะสมแต้มเหมือนเดิมครับ มามาฝูงมาครับ จากแล้วมาแล้วมาแล้ว มาอีกแล้วฝูงฝูง อืมมาแล้ว ขอเป็นฝูงเหมือนเดิม เห็นเหยียบครับมาเป็นฝูง รอบที่แล้วเอาไปยี่สิบแปดกิโลครับเส้นเหยียบคนเดียว หมามันคนเดียวนะ มันจะเป็นยังไง มีหลายอยู่มุมนี้ครับ ไปจับเรื่อยๆละ
น้อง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 สั่ง
เกี่ยวมาลงเถอะ ปลายาเถอะ มันป่ามตัวนี้เลยเนี่ยข้างนี่ ไม่ค่อยรอดเส้น นั่นสีนี้เนี่ยก็ดินแห้ง นั่นตัวงามตัวงามครับไซส์เจ็ดเซนแปดเซนก็มี ถ้าปลา จูมันกับปลางามด้วยแหละบ่รอดเส้น ใส่งาม
เนี่ยวางระวังกลางช่วงนี้เวลาวางมันป่ามันบ่อนมาแต่ตรงนี้
สาตัวงามอยู่ด้วยล่ะบ่ค่อยรอดกัน เนี่ยยกเนี่ยบ้อนนี่ดีเนี่ย มันจะว่าที่ลงกัน อืมตัวงาม ถ้าต้องเลยพ้นทั้งพุ่นเด้อ เออแต่ว่ายกนี่ลองเบิ่งกัน
ลองเบิ่งนี่ก่อน
จะลองกันเด้อ มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วครับฝูงมาแล้วครับ อืม
ลอง ย่างขึ้นมาหรอก
เบียบ
เขาตาถูกเบิ่งเดียว เฮ็ดงานละตั้ง
อ่ะวันนี้น่ากระเทศงานแล้วเอามาก้อนก้อนเทศงานเทศงานก่อน
ไปเล่นกันละ
น้อง หาน้องเรียนน้ำ
คุณเนาะคุณเนาะ โอ้ยครับ ปลาไซส์สวยๆเลย ปลาแห้ง ปลาแดดเดียว เบียดก็ถึงดีนะครับ จังหวะตัวนี้ตัวน้อย โอ้ยลาดู ยกยอมาขึ้นเลยแต่ยลา สอนเอาคักสอนเอาเนี่ยเจ้า เก็บไปเรื่อยๆครับช่วงเช้า มาแล้วมาแล้วโอ้ เสียงก็เป็นครัวเขาครัวเขาตอกแท้ ไม่เบียบ เขาเป็นครัวเขาตอกแตกแท้ แตกซัวซัวแท้
แต่ว่าน่าเป็นลมในถอดเสียก่อน
<laughs> เสียสู้ชีพอ่ะ กลายเป็นเสียกลายเป็นเสียปิดชีพพอดีเนาะ
กันเฮียไหลเฮียเฮีย
อืม จากมาอีกแล้ว
สาว เดี๋ยว
เบียดเบียด เต็มยอเลย
เออแบบนั้นละแบบนั้นละ
จึงเบียด มาเป็นฝูงเลยครับ
ตาหยาบ
จากตลอดทั้ง
ออกมาตา
ขามย้อยจู้ไปยังไง
ออกมาตา จากไอ้ช่วยมายกว่าไงมันรอดสุด น้อยช่วยมา
บ่ได้จังหวะเนาะตาลอยข้ามไปก่อน
ยกว่าไงนะ อะไรรอดมา เขาสม
ตัวเดียวก็มา มาก็เก็บนะครับ
เกาะอะไร
รอดก็รอดพุดปัดพุดปัด
ขึ้นรถ
ตุนรอดเส้น
ก่อน
โดด ตัวเดียว
ไม่เบียดรัด
มีสองตัว
อย่างก็
ไม่เบียบรัดเอาเบิด
ป่าเลาะฟังหาเพื่อ
เวลาครับ นั่งหยุดย้อน น้อยฟังแต่หลายแล้ว
นั่งหลับมันเนี่ยเวลา
เวลา สั่งกิโลก่อนเขาครับนี่นะคุณนะเออ
ใส่รถตั้ง
สบายเลยเนาะ อืมปลา นิ้นครับไซส์ปลาแห้ง เวลา เอาปลามาแช่ก่อนเขาเลยครับตอนเช้ารอบแรกสี่โลแปดขีด อีกขีดครึ่งที่พอห้าโล
เขาก็ได้หลายก็โตพุ่นแล้วโต มันไม่
เอาเซไว้
ไม่ใช่หลัดวางลงไปแล้วโพด
ปุ๊บโดด ตัวเดียว ไม่เป็นไรตัว อืม
คิดว่ามันที่มาคือบักเก้าขีด อยู่พุ่นแก นั่งย้อนขาสบายใจเชิญแท้ เก้าขีดขายสามสิบบาทนะแต่
ขายสามสิบบาท
มื่อนี้คันได้เก้าขีดให้สันเดอร์สามสิบบาทน่ะ